สวัสดีครับอยู่ผมBenTozero วันนี้มาเล่นอะไรเกะ
ชื่อแบบอ่านเอาครับ
เออโอเค
อ่านไม่ออก
แล้วก็ไปเล่นกันดีกว่าไปหนึ่งสองสาม
คาราโอเกะ คาราโอเกะ อ่ะชื่อว่าคาราโอเกะ
อันนี้แมปเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่เราโคม่าไปสิบปีเหี้ยสิบปีเลยนะเนี่ย โหสิบปีกูอยู่ได้ไงวะ
แสดงว่ามันมาใช่ไหมโคม่า ถ้าโคไม่มาก็คือไม่มา
โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปลุย จะกระโดดกระโดด
ผมนี่กระโดดไม่หยุดเลยครับพอเจอมุกโคม่าไป
โคม่าโคม่าตายเลย chapter หนึ่งครับ chapter หนึ่ง
Missing นะครับ Missing
มิโซ เงียบเลยครับโอเคไป โอเค แล้วก็โอ้โห map สุดยอดเลยครับ
ทำให้ผมปวดตาได้อีกแล้วครับ แบบนี้
ปวดตาเหรอวะ
ทำไมกูเห็นภาพมันแบบอันนั้นวะ
ก็ใช่
เวลาหัน
มันเป็น กระจกแตกครับ
ผมมันหันแบบว่าไม่ได้หันเลยอะมันหันแบบสโลว์
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อ้าวทำไมกูโดนขังอ่ะอ้าวอ้าว
เฮ้ย เอ้า
อ้าวอ้าว
อาเบนเราอยู่ด้วยกัน
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยแป๊บนึง
อะไร
เห็นพี่ไหม
ผมไม่เห็น
แล้วกูอยู่ที่ไหนเนี่ยเอ้า
อ้าว
แป๊บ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 
แล้วทำไมกูอยู่
เนี่ยเวลาขยับมึงจะเห็นแบบ เหมือนเหมือนร่างแยกอะ
เดี๋ยวนะดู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 ในดิสแป๊บ
เออ
แล้วมึนมึนมาก
หนึ่งนะ
เออเออ
เอาตกแมปไปแล้ว
เอ้า
ไม่ไม่น่าตกแมปปะหรือเรา
เฮ้ยใครเดิน
อยู่อยู่บนหลังคาเนี่ย เอ้าแล้ว
เออเป็นคนคอไว้ตาย
ใครใครใครคอไว้เฮีย
พี่อยู่หลังคา
ราคาไหนวะ วาร์ปมาแหละ
อยู่ข้างบนอะเอออยู่ข้างบนเนี่ย
ก็วาร์ปมา
เดี๋ยวตรงตรงไปเรื่อยๆเลี้ยวขวาไป ออกออกออกจากห้องยังออกจากห้องเลี้ยวซ้าย
ออกแล้ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะ
ซ้ายดิซ้ายซ้ายขวาไม่มีอะไร
อ่ะแล้วพี่จะวาร์ปมาปะเนี่ย
แล้วโอ้ ไม่รู้อะทำไมมันจะขึ้น
พี่ respawn ได้ปะ ไม่ได้
ได้ เดี๋ยวพี่ดูเช็ค map เอง น้องเล่นเลย
แบบโคตรเฟี้ยว คนหนึ่งอยู่ข้างบนหลังคา
พี่ พี่ก็เดินให้ตกแมปไป
เออ
พี่ยังไม่ตายเหรอ
ตายดิ ได้รีไง
อันเนี้ยเตือนตก map ละอ่ะ
อุ้ย เหี้ย
เสียงอะไรวะ
ไม่เห็นเหรอ
พี่โน่เกิด
ไม่ใช่เสียงไอ้นี่หล่นเว้ย ดูพี่โน่เออเกิดแล้วนี่ไง
มาแล้ว
นี่โคโรนาไวรัส
แขวนกลับที่เดิมนะ
you know นี่ วิธี
ห้าม
กำลัง
การป้องกัน
ห้ามล้างมือ
โควิดนะครับ ห้ามพ่อมึงอะ
โอ้โห
ให้ล้างมือนะครับ
ไอ้ล้าง
ล้างไข่ ล้างตูดให้สะอาด
ล้างเนี่ยถูก
เออกูไปแล้วนะครับวิ่งเดี๋ยว
นะครับ ล้างด้วยแอลกอฮอล์ด้วย
ล้างล้างงี้ถูกวิธี
ถูกแน่ถูกถูกเป็นโรคแน่
ถูกถูกถูกหวย
โอ้น้ำหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ยมันกดเครื่องได้ด้วยเหรอวะ
อืมอืม
อุ้ยมีมือว่ะ มีมือว่ะ
ทางซ้ายตันทางซ้ายตันไปไม่ได้
ทำไมมันต้องใส่ฟิลเตอร์เวลาหัน ไม่เข้าใจ
เอามันก็ทำแบบเป็นช้า
ห้องคือมันเปิดไม่ได้สักห้องเลยเหรอ
ๆไม่รู้อุ้ย
อ้าวพอพูดก็เปิด
อุ้ย
โอ้ย what the
รุนแรงว่ะไอ้เหี้ย
อ้าวเมื่อกี้มันเปิดเองเหรอ
มีไฟฉายด้วย
ให้ผมเปิด
ภาษาลิกาโต
อาริกาโต
โอ้ยมีสองอันเลยดูดิ
พี่จะเก็บอะไรสองอัน
<laughs> ไม่รู้
เปิดแล้วว่ะ
อ้าวแล้วตรงอื่นอ่ะ
เอ้า ไม่ไปเช็คขวาก่อนนะ
แต่จริงๆตรงไปมันคือทางตันนะ
อ้าวใช่เหรอไป
มันมีประตูขวา
เออ
เปิดได้ปะล่ะ
ตันแน่ๆ
ลองดูไปะล่ะ
เปิดเลย
เพราะมันคือ
ก็ก็ก็ เปิดประตูพิซซ่ามาส่งครับ
อร่อยครับ <laughs> โอเคเราก็
กินไม่ได้แล้วเนี่ย
ลงที่เดิม
ลงหลุมนะครับ
ลงหลุมลงไปสิ ผมไม่เห็นเฮียเลย
แล้วมันเปิดประตูไงวะ
ลงเด็เปิดเปิดเปิด
เออ มันเปิดตัวอย่าง
เปิดแล้วหุย
อุ้ย
เฮีย
โอเคโอเค
ไปแล้ว
อืม ไม่กล้าเนี่ยว่ะ
ไม่กล้าเลยแค่นี้ก็กล้าแล้ว เอ้าเปิดแล้วเหรอ
มัน มันต้องเอาไฟฉายออกด้วยเหรอ เวลาจะเปิด
กูก็ไม่รู้ อุ้ย อะไรวะ
คิดว่าลูกไม้แค่นี้จะทำอะไรฉันได้อย่างนั้น
เมาส์
ทางออกทาง
โอเค
Turn on
บอกกัน
หาคัตเอาต์อะ นี่ไง ใช่ป่าวะ คัตเอาต์ป่าวะน่ะ
ฟัดเอาเหรอวะ
เปิดไฟ
อุ้ย ตกใจ เฮียกูเกลียดผีแบบนี้ด้วย
ต้องการฟิวหาฟิวครับ หาฟิวครับ หาฟิว
แต่ดู jump scare เยอะน่าดู
เฮ้ยแมปมันดีแต่เลื่อนเมาส์ช้าไป กูปรับเมาส์แล้ว
ไม่มีทางออกเลยเว้ย
เฮ้ยกุญแจ
เออ
ไม่มีกุญแจ
กุญแจไหนอะ
พี่มีกุญแจเก็บแล้วอ่ะ
ที่เรามาเปิดห้องเนี้ย
พี่ไปเปิดเลย
ไหนไหน
นี่ไง อ้าวเปิดได้เฉยเลย
อ้าวเปิดเองเลยเว้ย
You need the door นะ Key ดิ You need the key เนี่ย
Open the door
โอ้
ฟิว
ดูอะไรวะเนี่ยโคตรใหญ่
แล้ว
ดิวโด
ฟิวมัน เอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไร
เดลี่
ต้องการอีกหลายอันเลยมึงเนี่ย มั้ง
เออ
ใส่แล้วไม่ได้มีอะไร
เอาไปใส่
เฮ้ยตรงนั้นป่ะไปเปิดเปิดได้แล้วมั้ง เสียงอะไรวะ
เปิดไม่ได้
เสียงเราเดินเหรอ
อืม ไฟฉายเปิดไปแม่งก็ไม่ได้สว่างขึ้นเลย
ปิดแม่งเลยแล้วกันเอ้ยไม่เอา <laughs> เดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวซ้ายไปเลยเอ้ยไฟกระพริบโอ้ยเหี้ยผีล่าผีล่า <laughs> คนละเกมละ เฮ้ยเปิดได้ Open the door
อุ้ย
วางกันอย่างนั้นเลยเหรอ
มีศพด้วย
โอ้
ตื่นใช่ไหมบอกกูที
เก็บเลย
เฮ้ย
ไปอ่ะ เหี้ยอะไรเนี่ย
มายืนมองหน้าพ่อมึง
Open the door
I'm a leave the door open
Open the door เฮ้ยเชี่ย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยมันตามหลังเรา
ต้องมองมันว่ะเดินถอยหลัง
ไม่รู้อ่ะ
เอาอีกแล้ว ต้องมองอีกแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
มึงลองหันหลังพร้อมกันอ่ะ
อันหนึ่งสองสาม
หันไปทางนี้ แล้วเราก็จะหันไปเจอ ไอ้เหี้ยละ
มันเดินมาแล้วล่ะ
จ๊ะเอ๋ อยู่ที่เดิมนะครับ
แสดงว่ามาแค่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยมันหาย หาย มันหายเพื่อน
แล้วเราจะเข้าห้องนี้ทำไมพี่เราต้องเอา
ก็ใส่ฟิวดิ
ใส่ฟิวส์
อุ้ยเหี้ยเลย
อ๋อต้องการแค่สองอันเหรอเนี่ย เฮ้ยสวัสดี
ตกใจ
สวัสดีพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มหายไปแล้ว
เปิดได้
เอ้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเปิดไม่ได้ว่าไงวะ กูได้
ก็ก็ไฟมันเปิดแล้วไง
Open the door ห้องน้ำ เช็ค
เฮ้ยห้องน้ำชายไม่มีประเด็นหรอกโรงพยาบาลอ่ะ
เฮ้ยมีกุญแจมีกุญแจเก็บแล้ว
หุยหุย
โอ้โหโอ้โห
ไม่มีประเด็นโอ้ไม่มีประเด็น
ขนาดกูพูดว่าไม่มีประเด็นนั่นแหละ
นี่ขนาดไม่มีประเด็นนะเนี่ย
ประเด็นใหญ่มาก
นี่อันนี้ห้องน้ำที่เบนชอบ
อ้าวเปิดไม่ได้ประตูล็อก
เฮ้ยเหี้ย
โอ้เสียดายเลยใช่ไหมเป็น
อืม เฮ้ย <laughs> เป็นคนไม่ดีไม่เอา
<laughs>
เออเอา
มีตอบเออเลย
<laughs> เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เลยครับเปิดไม่ได้เลยครับ
มึงสร้างประตูมาเยอะแยะไม่ให้เปิด
ลิฟต์นาว
ไป
พลิกพลิก
พีคบ้าเลย <laughs> ไม่ใช่วาโล โอ้โห ประเด็น
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เฮ้ยมีอะไรมีกุญแจอีกแล้วเก็บกุญแจ
อุ้ย เฮีย อะไรเหรอ
และและดูเหมือนจะมาทุกครั้งที่เก็บกุญแจเลย
เออ
เฮ้ย เอ๊ะเปิดได้ไหม
โอ้ยเหี้ย เอาปิดประตูใส่ด้วย
ฉันรู้สึกฉันปวดตากับฟิลเตอร์มากเลย
ฟิลเตอร์มันดีเฮ้ย
มาปะวะ
ถ้ากุญแจนี่
เราต้องไปทางไหนห้องน้ำอ่ะ
ปิดประตูกันนะ
จริงด้วย
เปิดได้แล้ว มันต้องมีประเด็นแน่เลย
แล้วเราเข้ามาทำไม
มีค้อน
มีอะไรแฉลงอ่ะ
เปิดได้ปะ ห้องน้ำผู้หญิง เฮ้ย
อะไรวะ อะไรวะ
เสียงมันก็ช่างริวเหลือเกิน แสดงว่าไปเปิดห้องโน้นแน่ๆเลยเอ๊ะพลิกพลิกพลิก
ไปเลย ไปบี้ โหยเหี้ย
พลิกเอ้ยทำไมประตูปิดวะ
เออ
โอ้โห
ตูปิดเอง
ไม่
เปล่า เปล่าผมปิดไว้อะ
เอา
อ๋อเหรอโอ้โห
ผมก็บอกอยู่เดี๋ยวปิดประตูไว้นะ
เด็กยังอยู่
นี่เปิดเปิดประตูนี้เปิดประตูนี้
มึงใช้กุญแจงัดแฉลง เอ้ย งัดประตูอะ
ไม่ใช่ก็ไอ้ค้อนไง
อ๋อเจอค้อน
กุญแจ
อู้
เก็บเปลี่ยนแปลงมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
มันก็ยังอยู่ตรงนั้นเหรอ เฮ้ยนั่นไงประตูเปิด
ไอเบน
อ๋อเปิดอยู่เลย
ฉันจะใช้พลังของฉัน ไซโคจิเนซวยหัวซิด
What the fuck
ไปเลย ไม่ใช่ช่วยหัวชู
ปิกาจูหัวตุ๊ด
แสนโวลต์ไฟฟ้า ไปเลย
กิฟอัตตะไซ Where are you
กิมมี่อ่ะ ออกออก เอ้ย เราออกได้แล้วเว้ย
อุ้ย อ้าว
ทางออก
อ้าว จบเลย นี่อะไรเนี่ย ทางตันเหรอ
มันมีกำแพงอยู่อะ ออกบ้านพ่อมึงอะ
หันไปผีผีโผล่ นั่นไงง่าย
แบดเอนดิ้ง
จบ แบดเอ็น